ตอนนี้เข้าหาตัวน้องยากเพราะว่าน้องมีคิวงานเยอะ จับโทรศัพท์มาเปิดดู เจอเลยเอ้า อีหยังดราม่าอีหยัง เออก็เลยเข้าไปดูในคลิปโอ้ยนอนบ่หลับได้บาด คิดคิดน้ำเด็กสองคนคิดน้ำเขา เออเขาก็คือคือคือห่วงความรู้สึกของคนเป็นเด็กอะ ห่วงความรู้สึกเด็กเอาง่ายๆคือ ห่วงความรู้สึกเขาสองคน อืมเป็นเหมือนกันใช่ไหมอันนี้คือ อันนี้คือแม่นี้พูดออกจากใจเลย ว่าออกจากใจเลย อ่ะเก็บไปลูก ก็เลยห่วงความรู้สึกว่าอืม เว็บแรก น้องก็คงจะคิดว่าหรือว่าเราเป็นตัวปัญหาวะใช่ไหม ห่วงความรู้สึกเขาอยู่ ใช่ค่ะอืมก็ห่วงความรู้สึกน้องอยู่ โดยเฉพาะน้องผู้ชายอ่ะ ความรู้สึกของแม่นีคือมองตารู้ใจเลย มองตาทะลุถึงหัวใจเลยมันเป็นคนใสซื่อ ทั้งสองคนนั่นแหละ น้องผู้หญิงก็ใสซื่อก็น่ารัก แต่คือ feel ที่ feel ที่แม่นีสัมผัสได้อ่ะ เด็กผู้ชาย เออมองตาก็รู้ใจเลย เออก็เลยคิดน้ำโอ้ยเนาะสนุกก็เลยก็เลย feel คิดคิดคิดแค่คือไอ้ คิดถึงความรู้สึกของน้องสองคนน่ะ เขาก็สิเว้ากันอยู่ดอกเนาะอืม ก็สงสาร อืมก็สงสาร เขาก็สิเว้ากันอยู่ เพราะว่าเคสน้องไม่ใช่เคสอำเภอเคสจังหวัด เคสน้องอ่ะ มีเอาที่ช่วยแม่หน่อย เคสน้องไม่ใช่เคสอำเภอไม่ใช่เคสจังหวัด ไม่ใช่เคสวงในเคสระดับประเทศ คนทั่วประเทศรู้หมด อืมน้องมีด้อม ปั้นกระแสให้ดราม่าแล้วมาขายของย่าย ใน feel ของแม่นีแม่นีพูดตรงๆเลยแม่นีไม่กลัวดราม่าเลย ข่อยเฒ่าปานนี้แล้วข่อยบ่ย่านดราม่าแม่นีจะพูดตรงๆใครจะมีความรู้สึกยังไงใครจะคิดยังไงก็ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละบุคคล เราไม่สามารถจะ ห้ามได้เราไม่สามารถจะ ดึงความคิดของคนให้มาคิดเหมือนเรา เราไม่สามารถ เจ้าต้องคิดแบบนี้ ข่อยเฮ็ดแบบนี้เจ้าต้องคิดแบบนี้ไม่ได้คนเรามันต่างจิตต่างใจต่างพ่อต่างแม่ ต่างการเลี้ยงดูต่างบิดามารดา ในความรู้สึกของแม่นี สงสารเด็ก เอาตรงเลยลิตูนนิดหน่อย สงสารเด็ก สงสารเด็ก ถ้าแม่นีไม่ได้สัมผัส ถ้าแม่ไม่ได้สัมผัสได้สัมผัสเฉพาะใน รายการโหนกระแส แม่นีจะไม่ สิบ่ได้คิดนำเขาเลย ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดคู่กับน้อง ถ้าไม่ได้ไปใกล้ชิดกับน้องเพียงแค่สองชั่วโมง เมื่อนั้นไลฟ์สองชั่วโมง ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์จริงๆคือชั่วโมงสี่สิบห้านาที อืมวันนั้น ถ้าไม่ได้สัมผัสกับเด็กสองคน แม่จะบ่ได้คิดนำเขา ตอนนี้คือถ้ามีแม่นี่มีเบอร์โทร ถ้าแม่นีมีเบอร์โทรแม่จะโทรไปเลย โทรไปปลอบใจน้องโทรไปโทรไปบักหลาเอออย่าคิดอีหยังเด้อจั่งซั่นจั่งซี้อืม เรื่องของผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามเพิ่นเถาะเฮาอย่าไปคิดอีหยังเด้อลูกจั่งซั่นจั่งซี้สิจะบอกเพราะว่าเข้าใจฟีลน้องน้องผู้ชายมันเป็นเด็กแบบว่า มองตามันก็ทะลุใจเลย เด็กคนนี้ไม่มีอะไร มองตาก็คือ มองแป๊บสอดไปหอดหัวใจมันเลย มันแมน หัวใจของเด็กผู้ชายคนนี้คือแมน แมน ลูกผู้ชายแมนรักจริง ซื่อ มันซื่อ <laughs> กันเป็นภาษาอีสานบ้านน้ำใสบ้านร้อยเอ็ดมันซื่อบักอันนี้มันซื่อ เออแม่นี่พูดตรงๆเลยเด้ มันซื่อ <laughs> แม่ไม่มีเบอร์โทรน้องมีก็จะเป็น ทีมงานพี่ก้งนั่นแหละเออ เหลียวบางหนางสิมันซื่อ มึงจะซื่อเลยเด้อเขาสิเอามึงไปเฮ็ดเสาโทรทัศน์ดิ้งสิแหม เขาสิเอามึงไปเฮ็ดเสาไฟดิ้งสิแหมถ้าเป็นอีสานภาษาบ้านเรา อืมนั่นแหละพี่ก้งก็ได้บอก หนูอย่าซื่อมากนะลูกอย่าซื่อจนเกินไปนะแล้วหนูจะโดนเหมือนพี่ <laughs> พี่ก้งบอกนั่นแหละมันก็เลยมีความรู้สึกว่าได้ดูคลิปแล้ว ลิตวนเด็กน้อยอืม อะไรก็แล้วแต่ถ้าพวกคุณเป็นผู้ใหญ่พอ ถ้าพวกคุณทำเพื่อเด็กสองคน ถ้ามันออกจากใจของพวกคุณร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ ทำทำกับเด็กเออเราเราเราสิ่งที่พวกคุณทำก็คือสิ่งที่ทุกคนทำก็คือหนึ่งหวังดี อ่า หวังดี รักตอนแรกคือสงสารเด็ก หวังดีกับเด็กอยากจะให้เด็กมีรายได้อยากให้เด็กมีงานทำ เออทุกคนนั่นแหละแม่นีพูดไม่ไม่ไม่เฉพาะใครทุกคนแม่นีบ่ย่านดราม่าเด้เออ เฉพาะทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนายกนายขอนายงอนายคอน้าอีหยังต่างๆนายพลนายพันนายหมื่นนายแสนก็ตามพวกเจ้าเอาเด็กไปคือหนึ่งเริ่มแรกคือสงสาร สองเจ้าก็เอาไปเอาน้องไปไปขายของนั่นแหละเออก็เหมือนแม่นีเอามานั่นแหละมาขายของโชว์สินค้าแล้วก็ ให้ค่าตอบแทนน้องไป เออ ทุกคนนั่นแหละแม่นี่คือกันโดยที่น้องก็ไม่รู้หรอกว่าสินค้าคุณคืออะไรอะไรคืออะไรข่อยบ่รู้หรอกว่าสินค้าเจ้าเป็นหยังอีหยังข่อยเจ้าให้ข่อยยกข่อยก็ยกเจ้าให้ข่อยจับข่อยก็จับ แม่นี่แม่นี่พูดตรงๆเลยนะเนี่ยใครจะโกรธใครจะดราม่าแม่นี่ไม่ไม่เกี่ยวนะเออแม่นี่บ่ย่านอยู่แล้ว <coughs> นายกนายขอนายงอหนึ่งร้อยคนแสนร้อยคนเจ้าสิเป็นไผกระซามเจ้าสิเป็นระดับบิ๊กบิ๊กระดับน้อยระดับใหญ่ ระดับปรมาจารย์ระดับตักหม้อระดับซ้ำไอ้เส้าหลินก็ตาม จุดประสงค์แรกก็คือสงสารน้องได้ดูรายการแล้วก็เอาน้องไป ไม่มีใครหรอกเอาเงินไปเราเอาเงินให้เงินให้ไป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 ไม่มีเออสิ่งที่ตามมาก็คือให้น้องไปโชว์สินค้าขายของ ขายของโชว์สินค้า โดยน้องไม่รู้เลยว่าสินค้าคุณคืออะไรน้องไม่รู้เลย ก็จับมาโชว์โชว์โชว์แต่ก็มีด้อมมีคือแม่แม่พี่พี่ทั่วประเทศรักน้อง บางคนเข้ามาสั่งของข่อยไม่รู้หรอกว่าสินค้าเจ้าดีบ่ดี ข่อยไม่รู้ว่าสินค้าเจ้าคืออีหยังแต่ข่อยฮักน้องสองคนข่อยก็กดสั่งบางคนกองจุ่มกุ้มอยู่เฮียนเนี่ย บางคนกองจุ่มกุ้มอยู่เฮียนเนี่ย เออ นั่นแหละกองจุ่มกุ้มอยู่เฮียนเลยใช่ไหม เออบางคนกองจุ่มกุ้มอยู่เฮียนข่อยสั่งหยังบางคนผิดกับผัว เธอไปสั่งอะไรมาเยอะแยะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรสินค้าอะไรเออฉันสั่งให้ฉันสั่งเพราะน้องแมงปอน้องพู่กันฉันสั่งมาของพี่ก้งของพี่ซอฝันของพี่อ่าอะไรพี่แม่ตักของพี่ดิวพี่อะไรข่อยบ่รู้ข่อยสร้างมากเพราะว่าข่อยฮักเล็กน้อยสองคนนี่ เอออันนี้จริงๆ อีหลีแม่นี่จะตรงๆเลยแม่ไม่แม่ไม่กลัวดราม่านะเออข่อยเฒ่าปานนี้หรอกข่อยว่าย่านดราม่าเมื่อปีกายมึงข่อยพ่อค่ะสั่งมาสั่งมาสั่งมาบางคนกองอยู่เฮียน บางคนเออกดสั่งกดสั่งเออโอนเงินกดสั่งโอนเงิน บางคนมาดูเงินในในบัญชีที่ที่ใช้จ่ายเออเงินข่อยใกล้สิเบิดละเออพ่อข่อยกดสั่งเด็กน้อยความอินความฮัก อินความฮักแม่แม่ทั่วประเทศพี่พี่แม่แม่ทั่วประเทศอินเพราะความรักความสงสาร กดสั่งกดสั่งกดสั่ง <coughs> อันนี้คือความจริงเจ้าสิเป็นนายก่อนายขอเจ้าสิเป็นไผกระทำลงมาตั้งแต่สวรรค์พระอินทร์เมืองแม่นกระทำจุดประสงค์เดียวกันคือรักน้องแล้วก็เอาน้องไปโชว์สินค้าแล้วก็ได้เงินมาห้องเก่าเงินตอนนั้นเฉียดให้น้องบางคนก็ได้กำไรเนี่ยบางคนก็เออได้หลายบางคนก็ได้หน่อยแต่ได้ทุกคน ทุกคนที่เอาน้องไปได้ทุกคนไม่นี่ว่าตรงๆนั่นแหละ แล้ว ก่อนที่พวกคุณจะมีอะไรจะจะ ก่อนที่ผู้ใหญ่ที่สิผิดกันนะทำไมไม่มองดูเด็กบ้างว่า เออถ้าเราพูดไปใครจะกระทบ โอ้ มันบ่แม่นอีน้องแก็บมันบ่แม่นลูกตาสีตาสาตาลีตาล่าสิกระทบเด้กระทบน้องทั้งสองคน ใช่ไหมกดเอฟทุกไลน์ใช่ไหมว้าว ตาแม่ก็สั่ง เออ แม่ก็สั่ง ขนาดแม่ขายผลิตภัณฑ์แม่ก็สั่งเธอสิเว้าไปหยัง นั่นแหละ ก่อนที่พวกคุณจะดราม่ากันน่ะถ้าพวกคุณทำเพราะเด็กทั้งสองคนจริง ต่อให้มีอะไรก็แล้วแต่ คือเฮานี่แหม อืมข่อยฮักเด็กน้อยนี่ เจ้าสิเว้าถึงข่อยยังไงก็ถาม เออก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าพวกคุณมีวุฒิภาวะจริง ข่อยเว้าออกไปนี่เด็กน้อยสองคนนี่เจอดราม่าแท้ ที่พวกถ้าพวกคุณคิดอย่างนี้ เด็กสองคนจะไม่เจอดราม่า ถ้าพวกคุณยังคิดนิดหนึ่ง เออข่อยบ่เว้าดอกเออเจ้าสิอีหยังกระทำกับข่อยข่อยหยังกระทำกับเจ้าจะไม่พูด มันจะไม่มีดราม่าเด็กสองคนนี้จะไปแบบ ใช่ไหมที่แม่นีพูดความจริงไหม ก็เหมือนที่พวกแม่นีทำให้น้องมาไลฟ์ เราปรึกษากันว่ากระแสน้องกำลังมาแรง เออกระแสน้องกำลังมาแรง เราจะทำยังไง จะให้ชื่อช่วงนี้เอาฟิลเข้าใจไหมว่า คนทั่วประเทศก็ดูว่าน้องได้อะไรเออได้ได้ยังแน่ได้ยังแน่ก็เลยคุยกับกุ้งว่ากุ้ง พี่กุ้งอะคุยกับทีมงานว่า ถ้าเรามาเราก็เปน้องเปน้องเปน้องเพราะว่ากุ้งมันสายเปอยู่แล้วใช่ไหม เออเปน้องเปน้องมันจะน่าเกลียดนะนะยายมันจะน่าเกลียดไหมแม่น่าเกลียดลูกเพราะว่า แม่เชื่อว่าจากวันนี้เป็นต้นไปคิวน้องจะยาวมากน้องจะได้อะไรมากมาย เฮ้าเห็ดพี่กุ้งก็เลยคิดว่า เอาไหมคือช่วงนี้น้ำท่วมเชียงรายน้ำท่วมหนองคายน้ำท่วมท่าบ่อท่วมอะไร เราจะมาไอ้นี่กับน้องแบบ จังจังจังเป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  น้องเจอดราม่าทันทีเพราะว่าเราปีกายเราอยู่กับดราม่าทั้งปีเฮารู้ เรารู้ว่าดราม่ามาแน่นอน คนก็จะมองว่าเอออะไรยังไงน้ำท่วมอยู่หันอยู่นี่พวกเจ้าคือบ่ไปซอยบู้อินฟองอินฟูพวกเจ้าคือมาเปียแต่คนผู้เดียวแต่เปียแต่คนผู้เดียวแต่ มันจะเป็นอย่างนี้แม่งลีก็เลยคุยกับพี่โก้งว่าเออถ้างั้นเราก็ทำเป็นช่วยน้ำท่วมแล้วก็ให้น้องมาไลฟ์สดเออเราก็ให้พอดีพองามแล้วก็เราก็ให้น้องมีส่วนร่วมทำบุญอันนี้คือเราวางแผนกัน อันนี้คือคือในความคิดของพี่โก้งคิดว่ากลัวน้องเจอกระแส กลัวน้องเจอกระแสดราม่าก็เลยเฮ็ดแบบนี้ ก็เลยพากันทำแบบนี้ทุกคน เออ ถ้าพวกคุณเป็นผู้ใหญ่พอถ้าพวกคุณทั้งสองคนน่ะมีวุฒิภาวะ อยู่ในโลกกระแสโซเชียล พวกคุณอยู่ในโลกกระแสโซเชียลอยู่แล้วน้องมันไม่รู้ น้องมันเป็นใสซื่อเด็กบ้านนอกคอกนาเหมือนเราน้องมันใสซื่อมันยังไม่ได้อยู่ในกระแสโซเชียลเหมือนพวกเราน้องไม่รู้หรอก น้องสองคนไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราเป็นผู้ใหญ่ เราทำทุกอย่างเรารู้ทุกอย่างเจอดราม่าหมดทุกคน เออพวกเน็ตไอดอลพวกอินฟูไม่มีใครไม่รู้ดราม่ารู้เบิดพวกเจ้ารู้ซ้ำว่าพวกเจ้าเฮ็ดจังซี่ไปสิเจอดราม่าพวกเจ้าลงคลิปจังซี่ไปเจอดราม่าแล้วพวกคุณยังเลือกที่จะเอาอารมณ์ของตัวเองเลือกที่จะเอาอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายอะปะทะอารมณ์ใส่กันรู้ไหมว่าผลลัพธ์คือมันเด็กเด็กรับผิดชอบพวกคุณรู้รู้เบิดรู้ทุกฝ่ายพวกคุณจะบอกว่าพวกคุณไม่รู้ไม่ได้พวกเจ้าน่ะเป็นระดับใดแล้วเออพวกเจ้าเป็นระดับใดแล้วพวกเจ้ารู้เบิดว่ามันได้เกิดหยังขึ้นเออพวกเจ้าคือบ่ save ทำไมไม่พากัน save ทำไมไม่พากันระงับอารมณ์ทำไมไม่เออถ้าเออเจ้าว่าอันนั้นนี่ก็ข่อยบ่เออก็แล้วแต่ปล่อยผ่านเออคุณไม่เห็นคนทั่วประเทศเห็นคนทั้งโลกเห็นใช่ไหมอันนี้คือแม่นีพูดใครจะใครจะดราม่าแม่นีบ่ย่านเด้แม่นีบ่ได้ย่านข่อยเกิดมาจากดินข่อยเกิดมาจากข่อยบ่มีหยังครอบครัวแม่นีเป็นครอบครัวที่จนไม่มีอะไรเลยมุข่อยทุกข์ต่อให้จะเจอดราม่าอะไรข่อยบ่ย่านเพราะว่าข่อยบ่มีหยังสิย่านอยู่แล้วข่อยมันทุกข์อยู่แล้วข่อยขึ้นมาป่านนี้ลูกเต้าพาขึ้นมาป่านนี้เพราะความเพราะเขาขายความจริงขายเซรั่มขายความจริงขายความจริงแม่นีขายความจริงขายเอาเอาเซรั่มมาขายให้คนคือฉันทำฉันทำงานบริสุทธิ์ของฉันน่ะข่อยขายความจริงข่อยบ่ย่านอยู่แล้วทำไมพวกคุณพวกคุณก็น่าจะรู้ว่าถ้าเราพูดอย่างนี้ไปถ้าข่อยกับเจ้าปะทะกันคนที่ได้รับผลก็คือเด็กรู้ทั้งสองฝ่ายก็ที่จริงอ่ะนะพระเอาง่ายๆคือว่าไข่เป็นภาษาบ้านเฮาไปหัวซ่ากันเฮ็ดหยังกันแหมเออพากันไปหัวซ่ากันเฮ็ดหยังแม่นีพูดในมุมมองของแม่นีนะข่อยเว้าถึงมุมมองของข่อยเด้นี่เออใครจะคิดยังไงแม่นีก็ไม่ไม่ได้ว่าเพราะว่าข่อยบ่ย้านอยู่แล้วเอฟข่อยบ่ย้านดราม่าอยู่แล้วข่อยเว้าความจริงเออพวกเจ้าสิไปอั่นพวกเจ้าสิไปหัวซ่ากันหยังเออต่อให้ผู้นี้บ่เว้าถึงต่อให้ผู้นั้นบ่เป็นหยังคนทั่วประเทศเขามองเขามีตาเขามองคนทั่วประเทศไม่ได้ตาบอดทุกคนนะเออบ่ได้รับเงินเดือนผู้บ่ได้รับเงินเดือนคนพิการเด้เขามองมองเขาเบิ่งออกอืมข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งออกเจอเจ้าก็เฮ็ดอันนี้เออข่อยก็ดีใจนำเออบักหลาบักหลานั่นเอามาให้อีหลานั่นเอามาให้ผู้นั้นเอามาให้บักหลาข่อยข่อยดีใจนำข่อยอยากให้น้องได้หลายๆอยากให้มันคล้องฮักกันอยากให้มันฮักกันอยากให้มันเรียนจบเอาตรงๆไหมในความคิดของแม่นีอยากจะให้เด็กผู้ชายเป็นครู เออเพราะว่าอาชีพครูคืออาชีพ ที่ถ่ายทอดออกไปสู่เด็ก ถ้าครูเป็นต้นแบบครูดี ครูมีความคิดแบบนี้ครูดีแบบนี้ลูกหลานที่ได้มาเรียนนำ นำคนที่เป็นครูแบบนี้ มันจะเป็น สมบัติของชาติไปเลยเด็กอ่ะมันจะได้รับสิ่งดีๆจากครูคนนี้ ความคิดไม่นี่คิดทั้งสี่หรืออยากให้บักหลาน้อยนี่เป็นครูเนาะเออถ้าลูกถ้าเต้าผู้ใดได้มาเรียนน้ำมันน่ะ ยิ่งเด็กทุกวันนี้อ่ะ ใช่น้องเรียนครู เด็กทุกวันนี้ถ้าได้รับ ได้รับอะไรดีๆจากแบบครูครูคนนี้หมายถึงน้องน้องน้องผู้ชายอ่ะถ้าน้องได้เป็นครูอ่ะ ถ้าเด็กที่จะได้มาเรียนกับน้องอ่ะมันจะถ่ายทอดออกไป ถ่ายทอดความซื่อความใสซื่อความบริสุทธิ์ของน้องออกไปสู่เด็กหน่อย เด็กก็จะเป็นกำลังของชาติเออผู้ใดกระทำลูกใครกระทำได้ไปเรียนน้ำหมอนี่จะแม่นสิดีอันนี้คือแม่นีพูดกับพี่ก้งนะ